อื้อหือหล่อจัง เอม สรรเพชญ์ ลูกชาย ดู๋สัญญา บทพระเอกต้องเข้าแล้ว เอม สรรเพชญ์ลูกชายคนเดียวของพิธีกรคนดังดู๋สัญญาหล่อออร่าเต็มเฟรมจอขึ้นแท่นพระเอกป้ายแดงของวงการ บทพระเอกต้องเข้าแล้วสำหรับเอม สรรเพชญ์หนุ่มหล่อวัย ยี่สิบสาม ปีลูกชายของพิธีกรคนดังเบอร์ต้นดู๋ สัญญาคุณากรที่บอกเลยว่ายิ่งนานความหล่อยิ่งมีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเรียนปริญญาตรีจาก Loyola Marymount University ประเทศสหรัฐอเมริกาหลายคนก็ได้เห็นหนุ่มเอมในหลายๆ บทบาทมากขึ้นทั้งถ่ายแบบเดินแบบงานโฆษณาเรียกว่าเข้าสู่วงการบันเทิงเกือบจะเต็มตัวแล้ว และหากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของเอม สรรเพชญ์ผ่านอินสตาแกรมก็จะได้เห็นภาพหล่อๆ ภาพเท่ๆ ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เที่ยวธรรมชาติบอกเลยว่าแต่ละช็อตนั้นทำสาวๆ หัวใจละลายแล้วละลายอีกโดยเฉพาะภาพล่าสุดเอมปล่อยความหล่อมาในมุมด้านข้างเพียงแค่นี้ก็บาดหัวใจสาวๆ แล้วเลย หลายคนเห็นแล้วต่างกดไลค์ให้รัวๆ พร้อมๆ กับบอกว่าบทพระเอกต้องเข้าแล้วนะคะเนี่ยผู้จัดละครจัดเลยนะคะแฟนคลับรอชมอยู่จ้า